ในสตูของเราเนี่ยมีภพภูมิไหมฮะ
มีค่ะ สิ่งที่เห็นสิ่งแรกที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังแห่งการสัมผัสเยอะที่สุดสำหรับที่นี่ก็คือองค์พ่อพิฆเนศที่อยู่ด้านหน้า
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานที่ถือว่ามหาศาลนะแค่มาอยู่เบื้องหน้าท่าน
ครับ
แล้วก็ยังไม่ทันได้ตั้งจิตอธิษฐานอะไรเป็นภูมิพลังงานที่แรง ส่วนสิ่งที่สองที่ได้เห็นนะก็คือเดินมาเนี่ยจะเห็นละศาลพระพรหมแล้วก็มีศาลตายาย แต่ไม่ได้สังเกตตายายก็เห็นว่าอ๋อมีมีทรงไทยนะมีเรือนไทยอย่างเงี้ยภาพที่เจเห็นก็คือเป็นตาชุดขาวแต่ยายนี่เป็นชุดสีขาวนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
อ่าเจก็เลยถามว่าตาชื่ออะไร ท่านบอกว่าชื่อปู่ตา แต่ยายเนี่ยไม่ได้มาบอกชื่อ
ครับ
ท่านก็อาศัยอยู่ที่นี่ก็เลยถามว่าเออแล้วที่นี่เป็นอย่างไร ท่านก็บอกว่าเขาเรียกว่าที่นี่ดูแลท่านดีไม่มีสิ่งใด ส่วนเจก็พยายามสื่อเขาเรียกว่าในแง่ของภพภูมิอย่างอื่นน่ะ
ครับ
คือถ้าสมมติว่าเข้ามาในสตูดิโอแล้วพลังงานสิ่งแรกที่สัมผัสเนี่ย
ครับ
เป็นเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภพภูมิที่นั่นเป็นภพภูมิที่เป็นบวกค่ะ
ครับ
พลังงานดี
ครับไหนๆพี่เจก็มาแล้วก็ผมอยากให้พี่เจดูให้ผมหน่อยเพราะว่าผมก็นับนับถือพญานาคว่าผมแบบมีอะไรปกปักรักษาอะไรอะไรประมาณนี้ไหมครับ
อืม ค่ะ มีเหตุอันใดไหมที่ทำให้น้องบอสรู้สึกว่าเรา
เห็นว่าบอสเคยเจออะไร
อ่า
ฝันครับผมฝันผมฝันว่านอนอยู่บ้านนี่แล้วฝันเห็นพญานาคสีดำเลื้อยผ่านหน้าครับ
ฟัน
อืม
ผมก็ก้มมองก็เห็นแต่ไม่เห็นหัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าผมอ่ะจะมีเป็น เหมือนเหมือนพระสงฆ์นั่งอยู่แล้วก็มีแสงรอบๆผมก็พยายามในความฝันผมพยายามเดินเข้าไปดูแต่ว่ายังไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าครับแต่พญานาคก็ยังก็ยังแบบเลื้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่น
อืม
พอตื่นขึ้นมาผมก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
อยากอยากจะไปทำบุญครับไปทำบุญแล้วก็ผมอ่ะรู้จักกับพระอาจารย์ที่อยู่สระบุรีนะวัดถ้ำบาดาลจริงๆอ่ะผมเคยรู้จักพระอาจารย์นานแล้วล่ะครับแล้วก็ก็เลยไปหาพระอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ครับผมอยากมาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์ก็บอกว่าเลือกเอาเลยว่าจะปฏิบัติธรรมตรงไหน
อืม ค่ะ
วัดมีถ้ำทั้งหมดสิบเจ็ดถ้ำครับแต่ถ้ำที่เข้าได้มีแค่สามถ้ำที่ทำเสร็จอะไรเงี้ยแต่ผมนั้นไปสะดุดที่ถ้ำหนึ่งก็คือถ้ำมันยังไม่เสร็จมันก็ยังมีแบบ
อืม ค่ะ
ป่าอะไรทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยยืนมองมองสักพักปุ๊บผมเลยนึกได้ว่านี่แหละ
ค่ะ
ที่ฝัน
ค่ะ
หลังจากนั้นคือผ่านไปประมาณปีสองปีพระอาจารย์ก็เลยทำพญานาคองค์ใหญ่สร้างตรงหน้าถ้ำนั้นเลยเป็นองค์ดำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มีประมาณห้าเสียนหรือเจ็ดเสียนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันประมาณนั้นนะ
อืม สำหรับน้องสิ่งที่เห็นนะเป็นนาคดำมะเมือกอยู่กับน้องคนนี้ก็มีชื่อเสียงเรียงนามในภพชาติเก่าก่อน
ครับ
ที่มาปรากฏ ว่าชื่อสิริกันหานาคราชความหมายก็คือเป็นนักรบของปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชซึ่งถามว่าภพเก่าภูมิเดิมเนี่ยเคยเป็นพวกนาคถ้ำนาคทะเลมาก่อนปกติแล้วถ้านาคตระกูลสีดำแก้วนาคราชประจำกายจะเป็นสีแดงก่ำ
ครับ ครับ
แดงก่ำก็คือแดงเกือบดำแต่ของน้องอ่ะจะเป็นสีดำค่ะประมาณนี้ประมาณแปดเซนได้
ครับ
ซึ่งหมายถึงพลังอำนาจวาสนาแล้วอาวุธในภพชาติก่อนๆที่เห็นน่ะจะเป็นหอกอนันตเศรษฐ์หอกอันเดียวนะไม่มีแฉกแต่ของน้องอ่ะเป็นแฉกแต่ด้ามยาวเป็นอาวุธเก่าก่อนในภพชาติ
ครับ ครับ
ซึ่งถามว่าการเป็นนักรบแห่งนาคดำจิตเดิมเป็นนาคก็จริงค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งตัวน้องเองอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนนาคบำเพ็ญเหมือนที่พี่บอกว่านาคถ้ำ นาคทะเลมักจะเป็นนาคบำเพ็ญแล้วก็เคยมีครูบาอาจารย์
ครับ
ที่เป็นปู่ผู้ชงนาคราชซึ่งปู่ผู้ชงนาคราชเนี่ยจะถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของพญานาคราชแทบจะทั้งปวงเหมือนลักษณะองค์ปู่ฤาษีร้อยแปดเนี่ยปู่ฤาษีนารอดถือว่าเป็นบรมครูปู่ฤาษีที่ใหญ่ที่สุดปู่ผู้ชงนาคราชก็เหมือนกันท่านจะเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ของนาคทั้งปวงท่านก็เป็นอีก
ครับ
ครับ
หนึ่งพญานาคที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวน้องเมื่อถึงวาระเวลาก็จะได้รู้เรื่องราวของตัวเองโดยที่จิตไม่ต้องไปไปตามหาว่าฉันเคยเป็นใครมาก่อน
ครับ
ฉันมีองค์ไหนคุ้มครองดูแลปกปักรักษาฝันตามห้วงวาระเวลาก็เหมือนที่บอกเหมือนตอนนี้เราอาจจะรู้แค่ว่าอ๋อเราเคยฝันเห็นนาคดำแต่ต่อไปอ่ะถ้าเมื่อไหร่เราเขาเรียกปฏิบัติมากพอค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิกรรมฐานอ่ะ
ครับ
จิตเราจะสามารถเชื่อมภพเชื่อมภูมิในภพชาติก่อนๆได้อย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆเรื่อย
ถ้าผมรบกวนให้อาจารย์ดูให้น้องบอสอีกทีได้ไหมฮะ
ๆได้ค่ะ
ครับ
ได้ดู
อืมต้องต้องใช้ขัน
ต้องต้อง
ต้องใช้
ครู
ใช้ขัน
ขัน
อ๋อต้องต้องใช้ขันครู
ครู
อ่า
เอ่ออาจารย์เจครับ อันนี้ฉันอยากรู้ว่าพานนี้เอาไว้ทำอะไรอะครับ
อ่าอันนี้จะเป็นพานครูใหญ่หรือว่าขันครูค่ะเวลาเราจะสื่อจิตญาณให้กับมนุษย์เหมือนเป็นการเปิดดวงเปิดภพภูมิไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตหรือสิ่งใดก็ตามค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
จะต้องขออนุญาตต่อขันครูก่อนขออนุญาตต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภพภูมิเทวดาเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์
ครับ
ครับ
นั้นๆก่อนยกเว้นว่าสมมุติว่าถ้าเป็นในแง่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเคสน้องบอสเมื่อกี้ที่เกี่ยวกับท่านสิริกันหาเป็นนาคดำเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
ถามว่าท่านเขาเรียกว่ามาปรากฏให้เห็นอยากให้บอกอยากเปิดให้รู้เป็นภพภูมิที่สูงกว่าอันนี้สามารถบอกได้
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ภาพที่เขาปรากฏ ให้เห็นชัดเจนไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับกรรมสามารถบอกได้โดยไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องขันครู
ครับ
ซึ่งขันครูตอนที่จะทำเนี่ยถามว่าทุกอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบอกอันนี้ก็คือทำเองออกแบบแล้วก็ตามที่ท่านบอกทุกอย่างมีความหมายทั้งนาคทั้งศาสนาแล้วก็อาวุธที่เป็นตรีศูลตีจักรก็ของน้องบอสเมื่อกี้ในเรื่องของเขาเรียกว่าภพชาติ
อ๋อ ครับ
เกี่ยวกับ พญานาคราชเนาะภพเก่าภูมิเดิมที่ท่านอยากให้เห็นแล้วตัวน้องเองก็นิมิตฝันด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ได้รู้ไปแล้วคราวนี้จะสื่อในเรื่องของวรกรรมเนาะ
ครับ
ภพชาติหนึ่งซึ่งต้องขอชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิด
ครับทุกท่านครับผมสิ่งที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไง
อ่าใช่ครับ
ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ครับ
ถามว่าตัวน้องเองอ่ะถ้าในเรื่องของวรกรรมอ่ะเขาเรียกว่าเคยเป็น นักรบมาก่อน ซึ่งถามว่าการเป็นนักรบของน้องอะน้องชื่อเหมือนไอ้คำแพง ไอ้คำแหง มีสองชื่อที่มาปรากฏก็คือเป็นชื่อเก่าของเราตั้งแต่ยุคที่เป็นนักรบ
ครับ
ซึ่งถามว่าการรบของน้องเนี่ยในภพชาติอะเขาเรียกว่ามีมีภรรยาหรือว่ามีเมียที่ชื่อว่าพรหมณี ตอนที่ไปรบอะไปตายในสนามรบไม่ได้กลับมาเจอหน้าเมียหน้าภรรยาของตัวเองเลย
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏสำหรับน้องก็คือเป็นกรรมที่ยังคงเป็นดวงจิตที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ซึ่งถามว่าเจ้ากรรมนายเวรของน้องจะมีอยู่สองแบบ คือแบบที่เป็นภพภูมิวิญญาณเนี่ยสิ่งที่เราจะชดเชยให้เขาได้
ครับ
คือปกติชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิต
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าชาตินี้เราต้องไปตายแทนท่านทั้งหลาย พยายามทานให้มาก อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสรรพชีวิต
ครับ
เหมือนปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคช่วยเด็กกำพร้าพระสงฆ์อาพาธอะไรเงี้ย
ครับ
ทำได้ อันนี้จะส่งผลให้กับเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนวิญญาณอะเอาง่ายๆ
ครับ
แต่อีกแบบก็คือกรรมด้านบริวารที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับมนุษย์ที่เป็นบุคคล อาจะเขาเรียกว่าจะเจอเหมือน คนที่ไม่ค่อยจริงใจเอารัดเอาเปรียบเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้คือกรรมด้านบริวาร แต่กรรมของน้องถ้ามากกว่าก็คือเป็นกรรมของสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ
แต่อีกภาพที่ปรากฏให้เห็นก็คือชุดขาว วันหนึ่งเขาเรียกว่าจะได้ไปอีกคือการปฏิบัติธรรมคือจิตเดิมวันหนึ่งเราจะกลับมาทั้งในจิตของนาคที่คุณเคยปฏิบัติมาก่อน
ครับ ครับ
วันหนึ่งจะได้ไปค่ะ ปัจจุบันน่ะเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว อดีตก็คืออดีตแต่มีอดีตบางส่วนที่ส่งผลจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ฉะนั้นเขาเรียกว่าบุญทานศีลภาวนาเนี่ยจะเป็นตัวปกปักรักษาเราได้ดีที่สุด
พญานาคเนี่ยเขามีอิทธิฤทธิ์ยังไงบ้างครับ
อิทธิฤทธิ์นี่จริงๆมีมากล้นสำหรับผมนะครับ
ครับ
ครับ
นาคนี่เป็นเหมือนเป็นดวงจิตก็จริงเป็นทิพย์ก็จริงแต่สามารถดลบันดาลได้บางคนเจอเหตุการณ์สมมุติว่าจะเดินทางไปนี่
ครับ
กลางคืนมาฝันเลยบอกว่าไม่ต้องเดินทางนะพรุ่งนี้จะเกิดอุบัติเหตุอันนี้คือการดลบันดาลหรือเข้ามาในนภานิมิตฝันนะครับอันที่สองเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์โดยเฉพาะคนที่ศรัทธากราบไหว้หรือคนที่มีเขาเรียกว่าบุพกรรมเกี่ยวข้องนะครับในอดีตแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่
ครับ ครับ ครับ
คนเหล่านี้มักจะขอพรหรือขอทรัพย์จากพญานาคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วอิทธิฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งคือนาคนี่มีอิทธิฤทธิ์มากสำหรับบุคคลที่มีจิตตั้งมั่นฝักใฝ่ในการที่จะปกป้องศาสนาช่วยเหลือทนุบำรุงวัดวาอารามโดยเฉพาะคนที่ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอเบิกทรัพย์ จากข้างล่างบาดาลนี่เพื่อจะนำนำเงินส่วนนั้นมาช่วยวัดสร้างโบสถ์วิหารช่วยเหลือคนยากไร้จะได้ผลเร็วมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตั้งจิตแบบนี้ในส่วนของฤทธิเดชที่แบบให้ผลร้ายให้คุณได้ให้โทษได้คนที่ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ก็มีเหตุการณ์ที่สมัยอาจารย์เจพาคณะญาติธรรมไปคำชะโนดไปไหว้เขาเรียกว่ามันเป็นจุดต้นมะเดื่อยักษ์
ครับ
มีญาติธรรมคนหนึ่งไม่ไม่ไม่เชื่อครับแล้วก็เหมือนเขาลบหลู่ด้วยซ้ำว่ามาไหว้ทำไมต้นไม้ใหญ่มาไหว้ทำไมงูใหญ่สิ่งที่มองไม่เห็นปรากฏว่าอยู่ดีๆนิ่งไปเลยแล้วก็เหมือนคนที่แบบเหมือนเหมือนคนที่จะสลบแต่ว่ามีสตินะครับแล้วก็แข็งเบลอไปเลยจะพาไปโรงพยาบาลไม่ไปตัวแข็งจะพาเอาอะไรมาให้ทานไม่ทานจนได้พาเข้าไปขมา
เบลอเบลอ ครับ
อาจารย์เจพาเข้าไปขมานะครับในคำชะโนดถึงหาย หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเจอเหตุการณ์เหล่านี้ว่ามาถามเพื่อนว่าเป็นอะไรเขาไม่รู้เลยว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นคนที่ไปด้วยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพญานาคแรงมาก
ถ้าปกติแล้วตัวท่านเองเนี่ยเขาดุไหมครับ
ค่ะ
ดุครับ
อืม
และลักษณะนิสัยอันนี้เป็นความเชื่อนะครับก็เหมือนกับงูที่เราเราเห็นนี่แหละครับ
ครับ
อ่า
ดุ แล้วมีหน้าที่ก็คือหวงอาณาเขตของตัวเองเวลาจะไปไหนมาไหนเหมือนกันนะครับญาติธรรมที่ที่ฟังรายการคือแนะนำเลยเวลาเราจะเข้าไปสถานที่จะเป็นเกาะวังเวียงของสิ่งที่เขาเรียกว่าพญานาค
ครับ
ต้องไปด้วยความนอบน้อมเคารพให้เกียรติเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ดุมากมีพิษร้ายแรงหน้านี่จัดเป็นเขาเรียกว่ากึ่งเทวดากึ่งเดรัจฉานก็ได้บางครั้งเราอาจจะไปเจอนาคที่มี ทิฐิก็คือเป็นนาคที่ยังเกเรอยู่
ครับ
อืม
ก็ก็เหมือนมนุษย์ครับครับบางตนไปเจอนาคที่บำเพ็ญเขาอาจจะให้พรไปเจอนาคที่ไม่ดีเราอาจจะได้รับโทษได้
นาคไม่ดี ไปตามสถานที่ต่างๆอะไรพวกนี้ถ้าแบบไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่
เออ
ลบหลู่
เขา
อ่าประมาณนะครับ
ใช่ค่ะ
สถานที่ที่พี่ไปทำแบบรายการเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยมีสถานที่ไหนไหมครับที่แบบรู้สึกว่าเจอพลังงานแบบ หนัก
จริงๆที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง
ที่พี่ฟัง
อี พี ในรายการของเจนะคะที่ชื่อว่าวัดป่ากุสมิง
ๆครับ
ผมไปทำรายการผมก็ไปจุดธูปว่าถ้าพวกท่านมีอยู่จริงอะ ทำให้ผมเห็นซิแล้วพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดเดินมาข้างหลังบอกว่าหนึ่ง อธิษฐานให้พระอาจารย์หน่อยบอกว่าพระอาจารย์กำลังจะสร้างโบสถ์กลางป่าซึ่งเราก็มองพระอาจารย์ก็ไม่บอกงบผมก็เลยบอกว่าถ้ารายการลูกออกไปนี่
อืม อืม
ขอให้คนมาร่วมสร้างโบสถ์ภายในสองปีครับได้เงินเจ็ดล้าน
อืม
แล้วก็กลับไปครั้งล่าสุดไปเห็นโบสถ์กลางป่าเสร็จ
ครับ
แต่พวกเราสองคนนี่น้ำตาไหลแล้วก็ไม่มีคำหนึ่งที่พระอาจารย์มาบอกว่าโมทนานะหนึ่งนาคากับเจที่ช่วยสร้างโบสถ์สำเร็จเราก็เลยแบบโอ้โหพญานาคที่นี่ท่านของจริง แล้วก็อีกสถานที่ที่สองก็คือเป็นที่กำเนิดของที่เราได้เจอกันอาจารย์จีก็คืออยู่ภาคใต้
ครับ ครับ
ชื่อว่าเกาะแก้วพิสดารทุกครั้งที่ไปเกาะแก้วพิสดารมันจะมีสถานที่ที่หนึ่งมันเป็นเหมือนปล่องพญานาคแล้ว
อืม
ครับ
มันมีรอยพระพุทธบาทเป็นโขดหินที่ติดทะเลนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วผมเห็นท่านขึ้นจากตรงนั้นแล้วทุกครั้งที่ไปจะเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตทุกครั้งในการลงไปภาคใต้โดยเฉพาะนาคสีดำ
อืม
ซึ่งซึ่งเชื่อว่าท่านครองทะเลอันดามันอยู่ที่นั่นผมเคยไปขอบารมีท่าน
ครับ
เพื่อกลับมาสร้างรูปลักษณ์ก็คือทุกวันนี้ที่สร้างองค์ดำใหญ่ๆก็คือสร้างอยู่บนก็เพราะว่ากลับไปกลับมาไม่ไม่ถึงสามเดือนผมได้ทรัพย์เป็นเกือบสองล้านสามล้านเพื่อเพื่อนำมาสร้างเราก็เลยเชื่อว่านี่นี่ที่นี่คือแรงมาก
ในเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟครับความเชื่อเขาเป็นยังไงครับอาจารย์
ถ้าในประวัติตำนานความเชื่อของ คนอีสานหรือคนท้องถิ่นเขาจะมีความเชื่อว่าพระพุทธองค์อ่ะเสด็จไปโปรดพระมารดา แล้วท่านเสด็จกลับกับโลกเพื่อโปรดทั้งสามโลกมันเป็นวันเปิดสามพิภพนะครับ
ครับ เปิดโลก
ก็คือการวันที่เชื่อมโยงระหว่างภพภูมิมนุษย์นะครับแล้วก็เทวดาพญานาคราช
ครับ
ชาวอีสานเราเนี่ยจะมีประเพณีเหมือนรอชมบั้งไฟพญานาคเขาจะเชื่อว่าพญานาคนี่เหมือนก่อนจะออกพรรษา
ครับ
พระพุทธองค์เสด็จลงมานี่เขาจะเหมือนเตรียมงานจัดถวายลูกไฟพอเขาพ่นลูกไฟไปมันเหมือนเขาเชื่อว่าเป็นการถวายพุทธบูชาว่าไตรสรณะที่เขาถือสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้านะ
อืม
ครับ
เหมือนปัจจุบันประเทศไทยเรานี่ผลักดันเรื่องพญานาคไปให้เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วอนาคตนะครับเขาบอกว่าการรูปลักษณ์พญานาคในการสร้างไว้วัดวาอารามต่างๆ มันจะเป็นการพัฒนาต่อยอดว่านาคช่วยพัฒนาชุมชนให้คนชาวบ้านได้ทำมาหากินประกอบเป็นธุรกิจทำให้มันเป็นเหมือนประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็กึ่งในการพัฒนาด้วยประมาณนี้ครับ
แล้วทุกวันนี้ผมเห็นไอ้มีข่าวเกี่ยวกับพญานาคปรากฏตนอย่างเงี้ยคือที่ท่านมาแสดงตนให้เห็นนี่คือเห็นเห็นเห็นจริงไหมครับ
อืม
ในมุมมองของของผมผมว่านาคคือสิ่งที่คนที่จะระลึกหรือเห็นได้ต้องเพียรภาวนาบุญสัมพันธ์มี
บุญสัมพันธ์
ไม่
บุพกรรม
ใช่
ได้มาเห็นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ว่าอาจจะบังเอิญถ่ายว่าเป็นคลื่นน้ำนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
เพราะว่าถ้าเห็นจริงๆส่วนตัวเลยทำรายการเกี่ยวกับพญานาคมาแปดปีผมเจอครั้งเดียวที่อาจารย์เจเล่าให้ฟังแต่เราไม่ได้ไปตั้งกล้องถ่าย
อ่าครับ
ครับสมัยก่อนคือดื้อ
ใช่
ครับ
ต้องต้องเห็นตัวเป็นๆเอากล้องไปถ่ายแม่น้ำโขงเลยไปรอถึงตีสองตีสามไม่เห็นอะไร
ไม่เห็น
<laughs> ก็เลยก็เลยก็เลยเชื่อว่าการที่คลิปต่างๆส่วนน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พาดพิงว่า
อืม
ว่าจะจริงหรือปลอมแต่ว่าน่าน่าจะเป็นทิปมากกว่าใน
อืม
ครับ
เรื่องของพญานาคครับ
จริงๆ ถ้าถามว่าลักษณะเหมือนถ้าปรากฏให้เห็นเป็นกายพญานาคราชเลยอะค่ะอาจจะมีบ้างบางท่านที่ปรากฏให้เห็นแวบๆหันไปอีกทีไม่เห็นเลย
อ่าเหมือน
อ่าประมาณนี้ค่ะ
อืม
หางตาเงี้ย
เหมือนมันเหมือน
อ่าประมาณ
หางตา
สภาวะเป็นทิพย์แต่สามารถท่านสามารถรวบรวมพลังงานของท่านให้มนุษย์ลูกหลานได้เห็นได้แต่ถ้าตั้งจิตอธิษฐานเหมือนประมาณนั้นไม่ใช่ท้าทายหรอกแต่ว่าแสดงให้หนูเห็นหน่อยนะหนูจะได้รู้ว่าอ๋อเกี่ยวพันเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้ายกตัวอย่างนะที่คำชะโนดคือปกติเราสองคนจะชอบไปสวดมนต์ให้ปู่ศรีโธที่ศาลเก่าดึกๆอะค่ะถ้าหลาย
อืม
ครับ
ท่านเคยไปหลังจากสวดมนต์ประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มเสร็จ
ครับ
ก็ตั้งจิตอธิษฐานหันหน้าเข้าไปที่เกาะคำชะโนดเลยแล้วบอกว่าปู่จ๋าย่าจ๋าถ้าชาติหนึ่งภพใดเนี่ยลูกเคยเป็นลูกหลานของท่านจริงเนี่ยถ้าบุญญาบารมีลูกมากพอเนี่ยเขาว่ากันว่าที่นี่คนอื่นเคยได้เห็นดวงแก้วนาคราชสีเขียวแล้วตัวลูกอ่ะจะมีบุญมากพอที่ได้เห็นบ้างไหม
ครับ
ครับ
อธิษฐานเสร็จก็ยืนไปสักห้านาทีไม่เห็นอ่ะสงสัยบุญไม่ถึงไม่ใช่มั้งคิดเอาเองอะไรเงี้ยก็นั่งคุยกับคุณหนึ่งอยู่สองคนเรื่อยๆคุยปุ๊บหางตาสิ่งที่ไปเห็นคราวนี้เป็นดวงสีแดง ลักษณะเปล่งประกายลอยอยู่เหนือเกาะคำชะโนดประมาณอันนี้เกือบสิบนาทีเหมือนกันแล้วก็มีพี่ผู้ชายที่เขาเดินมาเก็บของอะไรที่ศาลเก่าก็ไม่มีใครได้เห็นซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคุณหนึ่งก็จะไลฟ์สดอ่าเสร็จแล้วก็มาในจิตแล้วเจ๊ก็มือ
อืม
เอากล้องออกบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เห็น
ครับ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าในเมื่อเราขอแล้วบุญบารมีเราเขาเรียกว่าเราเป็นลูกหลานที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องท่านก็เลยปรากฏให้เห็นอืมประมาณนี้
อืม อืมอันนี้นี่
ก็คือว่าเหมือนอยู่ที่บุญวาสนาด้วย
ใช่
อาใน
อืม
ค่ะใช่
การที่เราจะได้เห็นอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
เอ้าแล้วแล้วการฝันถึงพญานาคเนี่ยมันมันมีความหมายแฝงอะไรต่อบุคคลนั้นบ้างไหมพี่
อืม ส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติว่ามีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องโดยแท้จริงต่อองค์นั้นๆอย่างเงี้ยเหมือนน้องเนี่ยจิต
ครับ ครับ
เราอาจจะเป็น new generation เราไม่เคยระลึกนึกถึงเขามาก่อนอยู่ดีๆได้นิมิตได้ฝันหมายถึงว่าถึงห้วงวาระ
ครับ อ่าใช่ครับ
วาระก็คือถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะได้รู้ว่าคุณเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับท่านแต่จิตมนุษย์อาจจะเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ดีน้องก็เลยต้องเฝ้าตามหาเพื่อไปพิสูจน์
ครับ อ่าใช่ใช่
แต่สำหรับเหมือนบางท่านที่ฝันบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆอ่ะท่านอาจจะให้เราฝันเห็นงูเห็นนาคเห็นเป็นกายมนุษย์หรือบางท่านอาจจะได้ฝันถึงชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองในภพชาติเก่าก่อนก็มี
ครับ อืม
แล้วทำไมคำชะโนดถึงขึ้นชื่อว่าเป็นวังของพญานาคอะครับ
อืมเขาบอกว่าในสมัยก่อนนี่มีคนนี่เคยเห็นงูใหญ่ในบริเวณนั้นบ่อยจนมีการพบเจอมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าปู่คำตา
ครับ
ที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ท่านนี่เขาบอกว่าเป็นลูกชายพญานาคมาเกิดแกมาเกิดนี่แกเหมือนหายเข้าไปในดงคำชะโนดนี่เจ็ดวันแปดวันแล้วก็จะกลับมาเล่าเรื่องราวให้
อ๋อ
ให้ชาวบ้านนี่ฟังว่าผมแบบลงไปข้างล่างนะข้างล่างคือเมืองบาดาลแล้วก็ถามว่าลงไปยังไงลงไปแบบบางครั้งเขาแกเข้าไปนี่เหมือนประมาณว่าจะมีเรื่องว่าแกน่ะไปเจอพ่อปู่ศรีสุโธนะไป
อ๋อวังล่าง
อืม
เจอย่าศรีปทุมมาแล้วก็มีคนที่เขาเรียกว่าผ้าพันหัวโพกหัวเป็นมนุษย์ที่เหมือนไม่ใช่มนุษย์อะครับเขาเรียกว่าคนเมืองนาคอะ
ครับ ครับ
อืม
แกก็จะมาเล่าเรื่องราวมันเริ่มเกิดขึ้นแบบเป็นเสียงแซ่ซ่องว่าเฮ้ยที่นี่เป็นดงของพญานาคพญางูนะ
ครับ
อืม
บวกกับตำนานด้วยครับที่ว่าพ่อศรีสุโธนี่สร้างแม่น้ำโขงแล้วก็ขอพรจากพระอินทร์ว่าขอทางขึ้นลงเขาบอกว่าทางขึ้นลงที่อยู่พรหมกายโลกก็คือคำชะโนดปัจจุบันที่เรา
ครับ
อืม
เห็นว่าในคำชะโนดจะมีสระน้ำคือพ่อศรีสุโธบอกว่าสิบห้าวันขอเป็นพญานาคอีกสิบห้าวันขอเป็นมนุษย์เพื่อจะได้มา
มนุษย์
อืม
สร้างบุญ
ครับ
พระอินทร์ก็เลยประทานพรมันก็เลยเป็นตำนานที่คนเนี่ยเล่าว่าข้างในน่ะมีพญานาค
จริงๆถ้าถามว่าในแง่ของภพภูมิของวังนาคินหรือว่าคำชะโนดเนี่ย
อืม
ครับ
ในตาของมนุษย์หรือว่าตาอย่างพวกเราอาจจะเห็นเป็นแค่เกาะลอยน้ำมีอยู่แค่นี้
ครับ
อืมอ่าครับ
อ่าแต่ลึกๆถ้าสมมติว่ามองไปในแง่ของคำว่าภพภูมิเนี่ยพิภพบาดาลของปู่ศรีโธแผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาลมากเกาะคำชะโนดเนี่ยในเกาะเองก็แบ่งเป็นภพเป็นภูมินะส่วนนี้เป็นส่วนที่มีทรัพย์สมบัติของท่านอยู่มีคนที่เฝ้าทรัพย์สมบัติมีปู่สมเฝ้าทรัพย์มีปู่จ๋าย่าจ๋าที่ถือว่าท่านเป็นดวงจิตดวงญาณแต่ไม่ใช่นาคเป็นเหมือนเจ้าของที่เก่าดั้งเดิม
ครับ
ครับ
ในหลายภพหลายชาติแต่เป็นเจ้าของเก่าก็ยังคงเฝ้าอยู่ฉะนั้นถาม
ครับ
อืม
ว่าในแง่ของเกาะคำชะโนดอาณาจักรข้างล่างแผ่ไปจรดลาว
อืมก็
ใหญ่
แทบจะ
ก็
มาก
อีสานทั่วเลยค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นเป็นวังที่มีนาคเยอะที่สุดเออ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วท่านมาแผ่บารมีช่วยมนุษย์ทำให้คนอีสานหรือคนไทยเราศรัทธามากครับ
อืม แล้วถ้าคนที่อยากจะบูชาพญานาคอะครับเขาต้องเริ่มต้นยังไงอะครับ
สิ่งหนึ่งก็คือลูกหลานต้องมีจิตศรัทธาในการที่เราจะบูชาพญานาคราชเนี่ยเราสามารถขอได้ทั้งองค์ที่เป็นองค์ประถมองค์ประถมคืออะไรก็คือองค์ที่ภพชาติก่อนๆเราเคยเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารท่านทั้งหลายมาก่อนเหมือนน้องบอสเคยเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับนาคดำ
ครับ ครับ
อีกแบบจะเป็นในแง่ขององค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชที่ไม่ได้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องในภพชาติไม่ใช่องค์ปฐมของเราเหมือนสมมติว่าน้องบอสจะไปขอพรปู่ศรีโทปู่ศรีโทไม่ใช่องค์ปฐมแต่สามารถขอพรนั้นได้สำเร็จมันเกิดจากอะไรจิตต้องศรัทธาก่อนนะคะ
ครับ ครับ ครับอืม
อืม
ศรัทธาแล้วที่สำคัญเหมือนบางครั้งเราไปขอพรพญานาคราชเนี่ย เหมือนหลายท่านอาจจะมาบ่นแม้กระทั่งลูกดวงหลายท่านที่บอกว่าเกี่ยวข้องจริงเหรอทำไมขอพรไม่สำเร็จ
ครับ
เราต้องดูก่อนว่าเขาเรียกว่าบุญกรรมเราเป็นมายังไงกำลังบุญในตัวเราถึงพร้อมหรือยังอ่าประมาณนี้
อืมแล้วก็ในแง่ของการบูชาเคล็ดลับมานะครับ
ครับ
ครับ
การการบูชาพญานาคราชเหมือนลูกหลานบางคนบูชาอาจจะสีเขียว สีแดง สีทอง สีน้ำเงิน สีขาวหรือว่าการบูชามีสองแบบแบบแรกก็คือนาคบูชาบูชาด้วยอ่าบายสีนะครับอย่างเช่นวันพระเราอาจจะถวายบายสีท่านผลไม้ห้าอย่างน้ำเปล่าหนึ่งแก้วแล้วก็น้ำลอยมะลิอันนี้คือพญานาคท่านท่านโปรดมีความเชื่ออันที่สองคือการปฏิบัติบูชาการปฏิบัติบูชาแนะนำเลยใครก็ตามที่แบบคิดว่าจะบูชาพญานาคไม่ต้องไปหารูปลักษณ์ที่แพงมากไม่ต้องไปซื้อเครื่องบวงสรวงใหญ่ๆหรือผลไม้คือการนั่งเพียรปฏิบัติสวด
อ่า ถวายบายศรี
อืม
มนต์ให้ท่านถวายแล้วก็กรวดน้ำเขาเรียกว่าบูชาที่ประหยัดแล้วก็ มั่นคงแล้วก็แต่ว่าสม่ำเสมอแล้วก็ได้ได้ผลสำลิดในการขอพรนี้น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอืม
เหมือนว่าจะเป็นจิตใจเรา
อ่า
หมั่นเพียรทำในสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับยังไงก็เดี๋ยวผมอยากให้พี่เจกับพี่หนึ่งฝากเรื่องราวความเชื่อของพญานาคแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยครับ
อืม สำหรับพญานาคราชนะครับอยากให้มองว่าท่านท่านเป็นทิพย์ก็จริงนะครับบางคนก็จะ คิดแค่ว่าพญานาคให้โชคลาภแต่จริงๆพญานาคให้มากกว่านั้น
ครับ
ใช่
พญานาคบางคนถ้าเข้าใจในการบูชาเหมือนที่ผมบอกว่าการประดับบูชาได้ทั้งสติปัญญา
ครับ
เราระลึกนึกถึงเหมือนว่าเป็นกำลังใจเป็นตัวแทนแห่งคุณงามความดีแล้วก็อันที่สองคือการเชื่อมั่นเชื่อยังไงก็ได้ให้มีสตินะครับไม่ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็บุคคลทั่วไปที่จะมีความเชื่อสิ่งเหล่านี้นี่ต้องเชื่อด้วยเขาเรียกว่าความพอดีอย่าเกินไปนะครับอย่าไปหลงงมงายแต่ว่าให้มีสติแล้วก็ครองตนครองตัวให้ดีงามเท่านั้น
เอ่อ
ค่ะสำหรับเจก็เหมือนเคล็ดลับการขอพรพญานาคราชหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะเคล็ดลับเลยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของเราหรือเราไปตามสถานที่แห่งใดก็ตาม
ครับ
ครับ
สิ่งแรกที่อยากให้ทำคือหนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานขอคำกรรมขอสิกรรมก่อนสมมติว่าเราเข้าไปวังนาคินคำชะโนดเนี่ยเราเอาเท้าเข้าไปเหยียบถึงวังเวียงท่านอันนี้ก็ถือว่าเป็นการก้าวล่วงแล้วถูกป่ะคะสิ่งแรกที่ทำก็คือตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมขอสิกรรมก่อน
อ่าครับ
สองก็คือส่งบุญกุศลที่เราได้ทำให้กับท่านก่อนไม่ว่าจะตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยลูกขอน้อมส่งกระแสบุญนั้นเนี่ยให้กับพ่อปู่ศรีโธมิยาศรีปทุมมาหรือว่าท่านทั้งหลายทุกครั้งไป
ครับ
แล้วหลังจากนั้นค่อยตั้งจิตอธิษฐานพรอะไรก็ตามที่เรามุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
ถามว่าไปที่ไหนภพภูมิจะต้อนรับในเมื่อเราไปเนี่ยเราไปแผ่เราไปให้เขาก่อนถึงเวลาเราถึงจะเป็นผู้ที่จะได้รับ
ผมอยากให้อาจารย์ทั้งสองคนนะครับฝากช่องทางหน่อยครับเผื่อใครอยากจะแบบขอคำปรึกษากับอาจารย์ในเรื่องของการบูชาพญานาคหรือว่าใครอยากได้ความรู้ในเรื่องของพญานาคเนี่ยสามารถติดตามแล้วก็ติดต่ออาจารย์ได้ยังไงทางไหนได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้เราสองคนก็มีรายการนะครับ
ครับ
ในช่อง YouTube ชื่อรายการ
ครับ
คนหัวนาค
ครับ
ตอนนี้คนติดตามก็ประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับ
ครับ
ก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับพญานาค ตำนานความเชื่อต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สุดก็คือการเชื่อว่านาคนี่คอยหนุนนำคอยปกป้องศาสนา
อืม
แล้วก็อีกรายการหนึ่งของอาจารย์เจที่ที่ทำใหม่
ครับ
ชื่อรายการตามรอยพญานาค Official
ครับ
ครับ
นะครับ แต่สำหรับใครที่แบบอยากติดต่อสอบถามแบบเกี่ยวกับในแง่การปฏิบัติก็จะมีเพจ
ครับ
ชื่อว่าเพจคนหัวนาค สิ่งเหล่านี้หนึ่งอยากให้มองว่าเมื่อเมื่อใดก็ตามที่ที่เรามีความเชื่อมั่นบ้าง อาจจะไม่ได้ลบหลู่ท่าน เราอาจจะเกิดปาฏิหาริย์ได้ทุกขนาดในชีวิตก็ได้
ครับ
นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับซันก็ต้องขอบคุณอาจารย์เจแล้วก็พี่หนึ่งนาคามากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
นะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พญานาค
ครับ
โหนี่ได้ความรู้เยอะมากแน่นมากแล้วบอสก็ได้รู้แล้วว่า
ภพภูมิ
ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่เราเจอที่ฝันมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรายการ The Sixth ของเรานะครับผม อี พี หน้านะครับซันจะพา แขกรับเชิญคนไหนมานั่งทอล์กในรายการยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับและที่สำคัญวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับ
ทั้งหมดสี่คนขอตัวลากันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V Plus คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V Plus คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V Plus คอลลาเจน สาม กล่อง ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อย บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code